รสต้มยำไง
อร่อยไหมตกลงอร่อยป่ะบีม
เปรี้ยว
อร่อย
อร่อยเหรอโอ้โห
ร้อนนะร้อนลูก
ร้อน
เป่าก่อน
เป้าด้วยที่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่หลังจากที่รับน้องบีมกลับจากโรงเรียนนะครับเขาก็หิวข้าวนะครับวันนี้ป๊าก็ทำข้าวไข่ขยี้ให้บีมกิน เป็นเมนูโปรดของน้องบีมนะครับ เอาไข่ลงไปขยี้แล้วก็ใส่ซีอิ๊วเห็ดหอมใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยอร่อยไหม บีมเดี๋ยววันเนี้ยป๊าจะลองกิน มาม่าสองรสเนี่ยเขาบอกว่าเอามาปนกันนะกินสองรสชาติรวมกันนะมันจะอร่อยไปดูใน TikTok มาเดี๋ยวป๊าจะลอง
พอ
บีมก็กินไปอันนี้ของป๊าแต่ถ้าบีม
นี่ก่อน
นี่
อยากชิมป๊าก็ไม่ว่า
น่ากินมากเลยไข่ขยี้บีม
ไข่ขยี้ไข่ขยี้
ต้องฝีมือป๊าทำเท่านั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
แม่ทำนี่เขาบอกแม่อร่อย
ผสมเลยแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยนี่อันนี้รสมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็อันนี้มาม่าเป็ดพะโล้ครับปนกัน
เป็ดพะโล้อร่อย
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าปนกันอะเขาบอกเด็ด
แม่เคยกินแบบเป็ดพะโล้อย่างเดียวอะอร่อยนะ
เดี๋ยวต้องลอง
งั้นวันหลังซื้อให้น้ำบินด้วยอยากรู้ว่าอร่อยจริงป่ะ
ใส่เครื่องปรุงเลยแม่บี
อร่อย
เฮ้ยเด็กขโมยกิน ใส่เลยครับ
อันนี้นะครับผงต้มยำ
ใส่ เลย
ต่อไปครับ
ผง
เราใส่ผงเป็ดพะโล
มาใส่ให้หมดใส่ให้หมดทุกอย่างที่เขาให้มา
้ ใส่ลงไปครับ
อุ้ยผงเป็ดพะโล้สีเทา
อันนี้จะเป็นน้ำมันของ ต้มรสต้มยำนะครับเราจะราดไปที่ภูเขาไฟลาวา
เด็กๆห้ามทำเองนะต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะเบาๆระวัง
ราดไปเลยครับ
เพื่อให้ได้อรรถรสในการกินเราก็ได้ เอาไข่ต้มมากินด้วยกับมาม่า
น้ำมิม2-3 คำพอ
เอาไข่หล่น
ไข่เด้ง
ไข่เด้งป๋าไปขยับถ้วยมาตอนนี้ป๋าว่าสุกแล้วครับ3 นาทีแล้วดูกัน หน้าตาเป็นยังไงโอ้โห ใส่ไข่ต้มลงไป
กลิ่นมันเข้ากันนะ
กินนะเข้ากันเนาะ
ตาน่ากินมากเลย
ชิมสิ เดี๋ยวป้าชิมน้ำก่อนว่า สองรสชาติผสมกันจะเป็นยังไง
โอ้โหดูเด็กดูเด็ก
อะไรเนี่ย
เอาตะเกียบมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นนี่คุณรอผมก่อนผมทำมากินเองนะ
เอาตะเกียบมาแล้วครับรอแล้วครับ
เร็วเร็วเร็ว
เป็นไงครับ
เป็นเหมือนแบบ มีกลิ่นของต้มยำกุ้งแต่เหมือนแบบรสชาติมันหวาน เพราะเป็ดพะโล้มันหวานใช่ไหม
ใช่
เขาจะเจาะไข่ เดี๋ยวมันจะกระเด้งอะดิมันจะกระเด้งเบ้า
เสียบไปแล้ว
ร้อนนะระวังร้อนนะ แย่งไข่ต้มปลาอุตส่าห์แกะมา บีชิมดิบีชิมน้ำดิ มันมีความเป็นต้มยำกุ้งและหวานอะ ความเผ็ดของรสต้มยำกุ้งมันหายไปเลยอะ
ก็ดีแล้วไง
มันหาย
แต่รสชาติของต้มยำกุ้งออกเยอะกว่าเป็ดพะโล้กบเป็ดพะโล้
เหรอ อ้าวดู เด็กแย่งกินแล้วอ้าวข้าวคุณนี่ข้าวคุณอยู่นี่คุณ อ๋อเดี๋ยวเด็กเผ็ดเขาดูเดี๋ยวเด็กเผ็ดนะ
ก็อร่อยดีนัวๆ
<laughs> เดี๋ยวค่อยดูเด็กเผ็ดนะนี่เขามีตัวช่วย
ไม่น่าจะเผ็ดเพราะว่าออกหวานเพราะหวานเนี่ยมันแบบเหมือนแบบดับ กับรสชาติเผ็ด
หวานไหมบีม เป่าด้วยนะร้อนนะไม่หวานเหรอ ป้าชิมว่ามันหวานหน่อยๆโอ้ตอนนี้เขาไม่กินข้าวของเขาเลยครับเขามาแย่งป้ากินป้าเพิ่งจะชิมน้ำไป
ความส้ม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
รสต้มยำไงรสเปรี้ยว
อร่อยไหมตกลงอร่อยป่ะบีม
อร่อย
อร่อยเหรอโอ้โห
ร้อนนะร้อนลูก
ร้อน
ปากร้อน
เป่าด้วยที่ กินได้แต่เป่าด้วยคีบเส้นขึ้นมาก็เป่าก่อนค่อยเอาเข้าปากไม่มันร้อนโอ้เขากินเก่งมากครับ หมับเขาให้บอกรสชาติเพื่อนๆด้วยอะหลังจากที่กินหลายคำแล้วอธิบายรสชาติ
เปรี้ยวเผ็ด เค็ม
เปรี้ยวเผ็ดเค็มแค่เนี้ย เผ็ดเผ็ด
สงสัยจะเผ็ดนะครับนี่แม่ชงน้ำเขียว มาให้
กินน้ำ
ดื่มใหญ่
มาป้าชิมมั่ง
กินน้ำหวาน เสียงนี้ดังชวบชวบชวบเลยครับ
ถามว่าอร่อยไหมป้าว่า เฉยๆป้าชอบกินแบบรสชาติที่ไม่ปนกันมากกว่า ร้อน <laughs> เป่าด้วยเดี๋ยว
ทั้งหมดนี้หมดกับหมดไอ้นี้เลยเนี่ยหมดชาม
ปากต้องใหญ่อะ
น้ำซุปเด็ด
น้ำซุปเด็ดเหรอ
น้ำซุปเด็ด
โหตอนนี้อร่อยกันใหญ่ สงสัยจะอร่อยจริงบีมกินใหญ่เลยอะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs>